ค่ะ เรามาดูกลไกการหายใจกันนะคะ การหายใจนะคะ ก็จะมีการหายใจเข้ากับการหายใจออกใช่ไหมคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนมาทำความเข้าใจกับความดันอากาศกันก่อนค่ะ ความดันอากาศนะคะ โดยปกติแล้วจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความดันอากาศสูงมายังบริเวณที่มีความดันอากาศต่ำ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ เรามาดูการหายใจเข้ากันค่ะ กลไกการหายใจเข้านะคะ มีอะไรบ้าง ก็คือบริเวณนี้นะคะ ก็คือกระบังลม เมื่อเราหายใจเข้ากระบังลมจะเลื่อนต่ำลง ส่วนกระดูกซี่โครงนะคะ จะเลื่อนสูงขึ้นนะคะ ทำให้ปริมาตรของช่องอกเพิ่มขึ้น ความดันอากาศภายในบริเวณรอบๆปอดนะคะ จะต่ำกว่าอากาศจากภายนอกนะคะ ดังนั้นปกติใช่ไหม บริเวณที่มีความดันอากาศสูงจะเคลื่อนที่มายังบริเวณที่มีความดันอากาศต่ำ ดังนั้นอากาศจากภายนอกก็เลยเคลื่อนที่เข้าสู่ถุงลมปอดนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูกลไกการหายใจออกนะคะ เมื่อเราหายใจออกนะคะ กระบังลมนะคะจะเลื่อนตัวสูงขึ้น กระดูกซี่โครงจะเลื่อนต่ำลงนะคะ ทำให้ปริมาตรของช่องอกลดน้อยลง ดังนั้นความดันอากาศในบริเวณรอบๆปอดนะคะ จะสูงกว่าอากาศภายนอก จากที่เราทราบกันแล้วว่า ความดันอากาศสูงจะเคลื่อนที่มายังบริเวณที่มีความดันอากาศต่ำกว่านะคะ ดังนั้นอากาศจากปอดจึงเคลื่อนที่ไปยังจมูกนะคะ ออกสู่ภายนอก การสะอึก การจาม การไอ และการหาวนะคะ ครูเชื่อว่านักเรียนต้องเคยเป็นอาการเหล่านี้ทั้งหมดเลย วันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าอาการเหล่านี้เกิดขึ้นจากอะไรบ้าง เริ่มกันที่การสะอึก เราก็จะสะอึก อึก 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 ประมาณนี้ใช่ไหมคะ การสะอึกนะคะจะเกิดจากการที่กระบังลมนะคะทำงานไม่เป็นปกติ เนื่องจากอะไร กระบังลมก็จะเกิดการหดตัวอย่างรุนแรงนะคะ จะทำให้เกิดการดึงอากาศที่เข้าสู่ปอดนะคะ ผ่านทางคอหอย แล้วอากาศก็จะมากระทบกับแผ่นปิดกล่องเสียงนะคะ เราทำให้สายเสียงเกิดการสั่นสะเทือน จึงเกิดเป็นเสียงสะอึกนั่นเองค่ะ นักเรียนคิดว่าวิธีการแก้การสะอึกมีอะไรบ้างคะ วิธีแรกนั่นก็คือการกั้นหายใจใช่ไหมคะ การกั้นหายใจก็จะช่วยปรับการทำงานของกระบังลมทำให้เป็นปกติ จากนั้นก็ให้เราสูดหายใจเข้าลึกๆนะคะ เราก็จะหยุดสะอึก และวิธีการที่ทำให้ตกใจก็ช่วยทำให้หยุดอาการสะอึกได้เหมือนกัน เพราะว่าเมื่อเราตกใจนะคะ ก็จะทำให้เราเกิดการหายใจเข้าสู่ปอดลึกๆใช่ไหมคะ ก็จะช่วยทำให้ปรับการทำงานของกระบังลม ทำให้เราหยุดสะอึกได้ค่ะ ต่อไปนะคะ การจาม การจาม นักเรียนเคยจามไหมคะ การจามเป็นยังไง การจามก็คือฮัดชิ่วใช่ไหมคะ อ่า ประมาณนี้ การจามนะคะ จะเกิดจากการที่เราหายใจเอาอากาศที่ไม่สะอาดเข้าไปนะคะ ร่างกายจึงต้องขับสิ่งแปลกปลอมออกมา ต่อไปเป็นการไอนะคะ การไอนี้นะคะจะเกิดจากการหายใจอย่างรุนแรง เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งแปลกแปลกปลอมนะคะ หลุดลงไปยังหลอดลม การหาว การหาวนะคะจะเกิดจากการที่สมองขาดแก๊สออกซิเจน หรือว่าภายในปอดหรือว่าถุงลมปอดนะคะ จะมีปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มากเกินไป ดังนั้นเราจึงต้องหาวนะคะ เพื่อให้อากาศหรือว่าแก๊สออกซิเจนนี้นะคะ เข้ามายังถุงลมปอดเพื่อที่จะขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปนะคะ โรคหอบหืดกันนะคะ โดยเฉลี่ยนะคะ คนไทยจะเป็นโรคหอบหืดประมาณ สิบถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ สาเหตุนะคะจะเกิดจากการหดตัวหรือว่าการตีบตันของช่องทางเดินหายใจในส่วนหลอดลมนะคะ ทำให้อากาศเข้าสู่ปอดได้น้อยลง โรคหอบหืดนะคะ จะมีกรรมพันธุ์ในครอบครัวนะคะ เป็นปัจจัยเสี่ยง แล้วก็จะมีสิ่งแวดล้อมเป็นตัวกระตุ้นด้วยค่ะ อาการของโรคนะคะจะรุนแรงหรือไม่ จะแล้วแต่ว่าหลอดลมจะตีบตันมากหรือน้อยนะคะ แต่ว่าการรักษาที่ถูกวิธี ก็จะช่วยทำให้อาการดีเร็วขึ้นและหายเป็นปกติได้ค่ะ สำหรับระบบหายใจก็จบเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะ ขอให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ